สวัสดีครับฮานอย VIP แม่ย่าพารวยครับ ประจำวันอังคารที่ 17 ครับ นะ มาเบิ่งกันครับแม่ย่าได้เลขหยังมาฝากมาตอนกัน เมื่อวานนี่ก็เลขเข้า เลขวิ่งก็ เข้าเลขหนึ่งบ่แต่ว่าเลขหนึ่ง ออกทั้งล่างทั้งบน มาเบิ่งกันครับวันนี้ ฮานอย VIP ครับ ประจำวันอังคารที่ 17 โอ้ยเหม็นจังเลย เหม็นอะไรเนี่ย ใครเนี่ย หมูวันอัน ฮานอย VIP ครับ
มาย่อเอาก้น
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ
เอาเสียงลงก็ได้
ครับ
อย่าหุ่นแล้วก็อย่าดื้อ
VIP วันอังคาร วันนี้ลูกสาวมานั่งให้กำลังใจ
มาเสียงลงดูนี่
<laughs> ครับฮานอย VIP วันอังคาร 7 โตครับ
หนึ่งสองสามสี่ หก เจ็ด ตัวเอา
ครับ
เจ็ด
VIP ครับ มี7โต มี3แถวคือเก่าครับ7หรือ8อ่ะ8บ่ กับ 06บ่ตัวหนึ่ง
ใช่ เออนี่หนึ่งสอง
อ๋อ6โต6โต7โต
เจ็ดตัว
ครับ แถวแรกนะครับแถวแรกมี18ครับ แถว2มี87ตัวเดียว แถว3ก็จะมี93 83 13 34มี06ตัวแถมครับ
แปดสาม
แล้วก็เลขวิ่งครับ7กับ2มันว่า อ่ะแม่ย่าพารวย ฮานอย VIP ครับกดไลค์กดติดตามกันเพื่อชมคลิปใหม่ๆครับ สำหรับวันนี้สุขโขมันมาสุขทุกคนเด้อสวัสดีครับ